ดูนะครับดูแค่นี้ อยากได้แค่ไหนอะ สวยตรงไหนอะ อยากได้แค่นี้ ไม่อยากได้แค่นี้ก็ ตอนนี้ไม่สวย ไม่ชอบ ละ นี่พอทำผิดแล้วนะ แผลแรกที่พอเชื่อนะ อย่าไปทำตัวอย่างนะมันผิด มันอะไรมันปึดขึ้นไป
เอาลึกแค่ไหน
ดูใหม่ก็ได้ ได้ไม่เป็นไร เอาใหม่ ได้ยัง เอาไว้สวยๆเลย เมื่อกี้พอพลาด อันนี้เกือบพลาด นี่สวย เอามาได้ใหม่เลยเอาใหม่ดี
พลาดหนักกว่าเดิม
เกือบ อันนี้แมวนั่นเลยนะ ไม่จัง เสียบ แผลสวยหลักแผลสวย ไม่ได้อย่าช่วย โดยเหตุผลว่า พอพวกเรากลับบ้านและทำคนเดียว ไม่ติดอ้างว่าไม่มีคนช่วย ไม่ต้องช่วย กลับบ้าน จะได้ทำคนเดียวได้ ตื่นเต้นว่ะ พวกเราจะกลับกัน ขาดคนเดียว
พ่อตื่นเต้นดีใจหรือว่าเสียใจคะ
ดีใจสิพ่อบอกว่าสบายหู
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหม ไม่ได้คือแต่นี่สวย แต่สวยๆอย่างนี้ติด นี่ อันนี้เป็นความผิดของพ่อนะอย่าทำซ้ำ ที่หมุนซ้ำเนี่ย มันเป็นความผิดเชือกมันยาวไปพอเลยหมุนให้มันหมด นั่นเราอาจจะหมุนทีเดียวได้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อย่าลืมให้มัน ถูกน้ำถูกแดดใส่ปุ๋ย เอาใจใส่มัน ถ้าไม่งั้นมันก็จะเสียชีวิต โอ้เนื้อหมุนทีหนึ่ง ให้มันติด จบ
แผลตรงที่พลาดที่ต้องทำไหมคะ
เอา
ไม่ต้องนะ
ลืมอย่
พ่อบอกให้ลืม
าจำไม่รู้
กลัวลืมไป
แผลที่พลาดที่ผมปาดผิด ผมขอโทษ